รอบตัดเชือกนะครับมวยรอบไก่ทอด5ดาวเงินล้านครั้งที่2ครับ นักชกจากมุมแดงครับจากแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนธนเดช Thorpran49
เยาวชนต้นกล้าครับน้องเจเด็กชายชยพลสุขแสนนะครับอายุ 12 ปีจากโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงครับ
และนักชกมุมน้ำเงินครับจากอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเพชรลูกฟ่างช.พินราช
เยาวชนต้นกล้าครับน้องพริกแกงเด็กหญิงพิชยาภาวุฒิพันธ์นะครับอายุ 12 ปีจากโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงเช่นเดียวกันครับ
และเพื่อเป็นเกียรติและก็เป็นขวัญกำลังใจกับนักมวยทั้งคู่บนเวทีนะครับในมวยรอบตัดเชือดไก่ทอด5ดาวเงินล้านนะครับเรียนเชิญคุณอังคารเหลืองนิมิตมาศผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการด้านการตลาดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนธุรกิจ5ดาวนะครับได้ให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยเป็นกำลังใจครับ เป็น2นักเลงเข่าจาก2ภาคนะครับแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนจากภาคเหนือครับ เจอกับทางด้านของนักชกจากอุดรธานีครับเพชรลูกฟ่าง
เรามาฟังประวัติของนักชกทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงธนเดช Thorpran49 นะครับมีชื่อจริงว่านายสิริชัยสรรสร้างความดี ก็ปัจจุบันอายุ 16 ปีครับก็เป็นนักชกจากอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าค่ายครับท่านพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์นะครับ ก็54 ครั้งครับชนะ 46 แล้วก็แพ้ 8 ครั้ง มวยสไตล์เข่าครับนักมวยในดวงใจนี่อดีตยอดมวย2แบบครับแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์หรือว่าแซมสันครับอดีตยอดมวยไทยด้วยอดีตแชมเปี้ยนโลกด้วย ส่วนฟอร์ม3ครั้งหลังนะครับมีชนะคะแนนลุงนารายเกียรติหมู่9แล้วก็ชนะคะแนนช็อปเปอร์กอสะเพาทองและล่าสุดสะดุดนิดนึงครับไปแพ้คะแนนแบงค์ไทยศิษย์2พี่น้อง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าเพชรลูกฟ้างชอพินราชมีชื่อจริงว่านายณัฐพลเสนาชุม 20 ปีครับจากอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหัวหน้าค่ายก็คือคุณบัวเซลพินราชนะครับ80 ครั้ง ชนะ 50 แพ้ 29 เสมอ 1 ครั้ง ก็เป็นมวยเข่าครับสไตล์เดียวกันนักมวยในดวงใจก็คือยอดมวยในยุคปัจจุบันครับก็คือเจ้าเพชรบุญชู FA Group
ครับด้านซ้ายมือนะครับทางด้านของพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนตพันธ์พิพัฒน์นะครับนายตำรวจรักมวยอีกคนหนึ่งของวงการหมัดมวยนะครับนี่สร้างดินให้เป็นดาวหลายชีวิตแล้วนะครับสำหรับ ค่ายมวย Thorpran49 เป็น รองผู้กำกับปราบปรามนะครับที่สภ.เมืองระยอง เอาละครับเข่าเจอเข่าครับดวลเข่ากันไฟแลบ
ครับวันนี้ยังมี นายตำรวจรักมวยอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือท่านพันตำรวจโทสิทธิชัยเทียนโพนะครับก็จะมีมวยชกเป็นคู่ที่4ของรายการนะครับ
ครับก็เป็นมวยรอบคิงไฟเตอร์คิดนะครับ เหลี่ยมเพชรสอเทียนโพครับวันนี้จะขึ้นพบกับแก่นอีสานศิษย์เอกอุบลรอติดตามนะครับ ขอบคุณกาแฟวันแฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายของแท้ต้องมีรูปเฉลิมพลมาลาคำขี่ม้ายาหม่องสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวด เสือ11ตัวครับยาน้ำแก้ไอสูนแว้งบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอต้องยาน้ำแก้ไอเสือ11ตัว ปุ๋ยตราคุณทรัพย์ปุ๋ยดีเพื่อเกษตรกรไทยโรงงานปุ๋ยบีเอ็มจังหวัดสระบุรี มีจำหน่ายที่ร้านดีเจริญการเกษตร จังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็ร้านพรเทพสิงห์ทองเกษตรพันธ์จังหวัดชุมพรจิ๋วเด้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาสมุนไพรบำรุงร่างกายสุขภาพและสมรรถภาพต้องแข็งแรงควบคู่หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเอ็กซ์ตร้าและร้านขายยาเพียวในบิ๊กซีทุกสาขายางเรเดียลรถบรรทุกจินยูแกล่งอึดคุ้มโดยคุณสมชายตั้งธนวริศ
สำหรับผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ ทวีพรชนะไป 49-48 นะครับเป็นเอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับ
ส่วนคู่นี้ครับดูแล้วน่าจะได้ลุ้นคู่อึดประจำสัปดาห์เลยครับจากยางเรเดียนรถบรรทุกจินอยู่แกร่งอึดคุ้มมาประเภทค่อยบ่อยยั่นเข่าชนเข่าไม่ยอมกันอยู่แล้วครับ มาทั้งคู่ครับในตอนเข้ามวยรอบตอนแรกๆนี่ดูแล้วคล้ายๆจะเป็นไม้ประดับแต่ว่าพอโชว์ฟอร์มไปโชว์ฟอร์มมานี่โอ้โหพลิกล็อกชนะมวยตัวเต็งมาตลอดด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ครับถูกคู่ถูกเวลา
ครับ
กับคู่ตัดเชือกนะครับพี่ป๋อง
แน่นอนครับน้องบอลครับแม่น่าจะถูกใจแฟนหมัดมวยแล้วครับสำหรับมวยรอบตัดเชือกไก่ทอด5ดาวนะครับเพราะว่านี่ก็คือเป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งทั้งคู่และคู่ต่อไปนะครับ 3D จะกับรุ้งนารายก็จังหวะฝีมือครบเครื่องต้มยำของอาวุธแล้วนะครับ โอ้เรียกว่าแม่มาเจอกันชั่วโมงนี้นี่ดูยากดูลำบากเหลือเกินกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับ ขอบพระคุณทางด้านของท่านพลตรีสุรไกรจิตุมาศเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและก็นายสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ก็อนุญาตนะครับแล้วก็สนับสนุนให้กรรมการชุดใหญ่นะครับจากเวทีมวยลุมพินีมาตัดสินมวยดีวิถีไทยมาร่วมงานกับมวยดีวิถีไทยครับ
ใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับธนเดชหรือเพชรลูกฟ่าง110 ปอนด์ เสือเข่าทั้งคู่นะครับจากแม่เสรียงครับอุดรนู่นครับแม่รับรองว่าดวลเข่ากันไฟแลบแน่ครับ พักก่อนครับ
ก็ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะทางด้านของเตรียมอนะครับได้แจกฟรีเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ารุ่นกรมหลวงชุมพร เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นทรงเรือสำเภาและเหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นกูให้มึงรวยนะครับ เมื่อท่านซื้อ DVD เรื่องหลวงปู่สุขคาถามหาเวทกรมหลวงชุมพรหรือเหรียญหลวงปู่ทวดทรงเรือสำเภาหรือเรื่องกูให้มึงรวยนะครับที่ 7-Eleven Extra และ ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศครับมีจำนวนจำกัดนะครับ
มาดูการ ชกรอบรองชนะเลิศนะครับธนเดชเจอกับเพชรลูกฟ่าง แต่เสือเข่าทั้งคู่รับรองว่าไม่มีเข็นกันได้ง่ายๆแน่นอนครับธนเดชลงทุน ควบขึ้นบนครับ เอาเพชรลูกฟ่างไปด้วยซ้ายเอาแล้วครับ แม่เคยขย่มเข่าใครต่อใครครับวันนี้มาเจอนักเลงเข่าจากอุดร ไม่มียอมง่ายๆแน่นอนครับ
คู่นี้อย่างที่เรียนไว้ครับเดือดแน่ๆโอ้โหลูกศิษย์ลองเทิด สร้างชื่อมาตลอดครับThorpran49ชอพินราชก็ไม่ธรรมดา ดูแล้วเล็กกว่านิดๆมาแต่ว่าชนตลอดทนตลอดธนเดช
อาศัยว่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับธนเดชครับกล้าปล้ำกล้าฟัดนะครับอยู่แม่เสลียงนี่ก็บอกว่าวิ่งขึ้นลงเขาเป็นว่าเล่นครับเพราะฉะนั้นนี่ปอดใหญ่แน่
นี่เป็นนักมวยไทยยอดเยี่ยมของชมรมมวยสยามภาคเหนือด้วยนะครับ ก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงโด่งดัง สุดมวยสยามภาคใต้นะครับ21 ปีครับจะมีการประชุมใหญ่ครับ สามัญประจำปีครับวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนี้ด้วยเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันครับ
โอ้โหดูแล้วนี่คล้ายๆกับคู่เพชรบุญชูกับยอดวิชาเลยครับโอ้โห คู่นี้สงครามเข่า โอ้โหอนาคตมวยเอกด้วยกันทั้งคู่ครับขยับเดิน ซ้ายสวย โอ้โห
วางซ้ายเจอเสียบซ้ายคืนครับเอาฟันศอกซ้ายครับธนเดชตีเข่าซ้ายเพชรลูกฟ่างอ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้ครับโอ้โหดึงมาครับดึงมาแล้วแทงจังหวะแทงนี่เจอเหลี่ยมของเพชรลูกฟ่าง ตีเข่าซ้ายครับธนเดชถึงตัวตลอดครับถึงตัวตลอดโอ้ตี
โอ้ดูครับโอ้โห ดูครับจังหวะการคีบแล้วตีแม่ลูกนี้ฟัน ธนเดชยิ่งชกยิ่งคึกครับนี่แค่ยกสองนะครับ เพชรลูกฟางพยายามจะต้านแล้วครับแม่แต่ว่าลูกหิ้วครับ
โอ้ยแม่แกมีศอกสลับครับน่ากลัวตรงนี้แหละครับธนเดชโอ้โห
โอ้โหเนี่ยครับมีศอกซ้ายเสียบซ้ายครับ เสียบขวาครับทางด้านของเพชรลูกฟ่าง ดึงมาครับธนเดชตีเข่าซ้ายโอ้โห ตีซ้ายครับเพชรลูกฟ่างรับเยอะไปหรือเปล่าครับโดนเสียบขวาเสียบซ้าย ตีซ้ายธนเดชฟันศอกซ้ายครับเพชรลูกฟ่าง สับศอกซ้ายคืนเจอแข้งขวาของเพชรลูกฟ่างครับโอ้โห มันเหลือเกิน
โอ้โหดูครับแม่ ตีระเบิดเถิดเทิงเลยครับ
กว่าเดิมและมวยเงินแสนอาจจะได้จะชกที่ช่อง11ก็ได้
มีแพรวๆมาน้องโอ้โหมวยเงินแสนออกตู้
เตรียมตัวเลยครับเงินแสนรอคิวเลยตอนนี้
โอ้เอาละครับนี่คือการันตีนะครับจากโปรโมเตอร์แล้วก็ผู้บริหารนะครับเดี๋ยวช่วงนี้สนุกกันต่อบนเวทีได้เลยครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ครับ บนเวทีนั้นกำลังจะเป็นเงินแสนในอนาคตครับ ธนเดชหรือเพชรลูกฟ่างจะเข้าสู่รอบชิงแม่กลางยกที่แล้วธนเดชตีจนเพชรลูกฟ่างนั้น ก้มหัวให้เลยครับแต่ว่าปลายยกกลับมาฮึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละครับคนหนึ่งอยากขวางแทงคนหนึ่งอยากคล้องคอครับพยายามจะขึ้นคอครับธนเดชเอาขึ้นคอได้แล้ว เจอเข่าขวาของเพชรลูกฟ่างครับธนเดชตีเอาละครับต่างคนต่างเสียบ โอ้โหตีขวาครับเพชรลูกฟ่างธนเดชขวา เพชรลูกฟ่างแม่ไม่ยอมไม่ง่ายแล้วครับตอนนี้
ต้องยอมรับครับดุเดือดเหลือเกินคู่นี้เอาแล้วยกนี้เอาคืนบ้างครับเพชรลูกฟ่างยกที่แล้วนี่แม่พลาดท่าครับไปเจอศอกทำเอาซึมเหมือนกันมาถึงตรงนี้แม่การแก้เกมของทีมงานครับใช้ได้เลยครับโอ้โหชิงเดินก่อนบ้างครับฝ่ายน้ำเงิน
ดูครับเพชรลูกฟ่างขืนคอโอ้โหดูครับดูจังหวะการคีบแล้วเอาศีรษะนั้นกดลงไปที่ไหล่ครับที่ซอกคอด้วยครับ วิธีการคีบของธนเดชตีพาเข้าเชือก
โอ้แม่เหนื่อยแทนครับชนิดที่ว่าเปิดเกมกันเร็วด้วยนะครับโอ้มีเลือดกำเดาไหลแล้วครับเพชรลูกฟ่างเจอศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายเพชรลูกฟ่างเอาละครับคนหนึ่งขวางแทงนะทำได้ดีกำปั้นขวาโอ้โหแกมีอาวุธเยอะครับธนเดชหมัด 1-2 มีฟันศอกมีแทงเข่าครับ
โอ้โหประเภทเล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนูแม่เพชรลูกฟ่างแก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อย
โอ้โหแก้ไม่ไหวครับเพราะว่ามัน โอ้โหดูครับไปอ่ะพยายามจะสู้ด้วยครับโอ้โหดูครับอย่างนี้เขาเรียกว่าตีถึงน็อกครับ แม่นานๆจะเห็นครับมวยเข่าโดนเข่าน็อกครับ ตีถึงน็อกเลยครับธนเดช Thorpran49 โอ้โหนี่ครับเข้าสู่รอบ ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
รอเลยครับลูกหลานจากแม่สะเรียงครับดูภาพช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ ชุดสุดท้ายนะครับก่อนที่เพชรลูกฟ่างจะ bye bye ลาก่อนครับเนี่ยครับฟันศอกซ้ายแทงซ้ายครับธนเดช โอ้โห คือโดนแล้วโดนอีกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับรถบรรทุกฟูโซ่บรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณนะครับ บริษัทฟูโซ่ทรัคประเทศไทยจำกัด แล้วก็รับเงินรางวัลพิเศษทันทีครับจากบริษัทฟูโซ่ทรัคประเทศไทยจำกัดครับบรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ รถบรรทุกฟูโซ่ขอบคุณครับยินดีกับธนเดชด้วยพักกันก่อนครับ